คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ
มีคนบอกว่าให้แม่ทุกเดือนถูกหวยเท่าไหร่ก็ให้เล่นหวยเล่นหุ้นทุกวันโอ้ถูกมากถูกน้อยก็โอนบางเดือนแม่ได้เยอะกว่าเงินเดือนประจำที่เราให้อีกถูกบ่อยแล้วโอนบ่อยอ่ะมีใครในที่นี้เล่นหวยเล่นหุ้นมั่ง <laughs> อ่ะใครเล่นหวยพิมพ์หวยใครเล่นหุ้นพิมพ์หุ้น วันนี้นะเพิ่งดูดวงให้พี่ท่านหนึ่งมา แล้วนั้นก็พูดถึงเรื่องหุ้นนี่แหละ <laughs> เล่นหุ้นอะไรดี อันนี้ชอบอันนี้ชอบใครที่ อยากได้โชคจากการเสี่ยง ณัฏฐ์บอกก่อนนะใครที่อยากได้โชคจากการเสี่ยงมันไม่ใช่ทุกคนที่จะได้อย่างณัฏฐ์เนี่ยดวงแต่ละคนมันจะบอกได้บางคนต้องทำงานเพื่อให้ได้เงิน อันเนี้ยของณัฏฐ์อย่างเงี้ยทำงานเราต้องได้เงิน ณัฏฐ์เคยถูก4ครั้งแต่ว่าเรารู้ว่าเราจะถูกเราก็เลยซื้ออันนี้คือรู้เราอันนี้รู้ก่อนรู้ว่าจะถูกก็เลยซื้อแต่น่าจะบอกว่า อย่างนี้นะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ทำบุญแบบ ไม่ได้ตั้งใจอ่ะมาบ่อยๆถ้าเราทำบุญแบบไม่ได้ตั้งใจในอดีตชาตินะในอดีตชาตินะ งงใช่ไหม ทำไมคนนี้ถึงแบบถูกคณิตศาสตร์บ่อยจังเลยเนาะทำไมคนนี้เขาแบบทำไมเขามีทำไมบางคนจับฉลากเงี้ยจับฉลากหูได้รางวัลใหญ่เขาทำอะไรเขาทำบุญแบบไม่ตั้งใจมาบ่อยๆนะ เอาแล้วเราอ่ะลองใครไปสังเกตตัวเองดูถ้าหากว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ถูกบ่อยๆเราเคยทำตรงนั้นมา หน้าที่ของเราคือทำต่อไป <laughs> แล้วถ้าหากว่าคนที่ไม่ถูกบ่อยๆล่ะ อย่าง เราก็ใช้แค่ความรู้สึกก็ได้แต่อย่างหนึ่งนะมันจะแลกกันแบบนี้คือคนที่ถูกบ่อยๆเคยทำเรื่องนี้มาถ้าเราอยากถูกทำยังไงในปัจจุบันทำบุญแบบไม่ได้ตั้งใจบ่อยๆค่ะ แล้วทำบุญแบบไม่ได้ตั้งใจคืออะไรสมมุติวันนี้อยู่ๆเราไปเจอบอกว่ามีคนบอกว่ายื่นซองมาให้เราอ่ะอันนี้ทำบุญสร้างพระอุโบสถ เราก็รับมาแล้วเราก็ทำด้วยใจเราแบบเราตั้งใจทำอ่ะแล้วเรามีความสุขกับสิ่งนั้นแล้วเรารู้สึกปิติใจแล้วเรามีความสุขอ่ะอันเนี้ยเขาเรียกว่าทำด้วยความไม่ได้ตั้งใจแล้วเรามีความสุขอันนี้ส่งมันก็เกิดอ่ะแล้วพอทำปุ๊บอธิษฐานเลยจ้ะ ขอให้ ถูกคณิตศาสตร์ในชาติปัจจุบัน <laughs> อย่างเงี้ยได้โอเคไหมโอเคปะใครโอเคพิมพ์โอเคเอาไปลองดูเอาไปลองดูแต่ไม่ได้หมายความว่าทำวันนี้แล้วแบบพรุ่งนี้ แบบวันที่1วันที่16แล้วใกล้แล้วมันจะได้เลยมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่มันต้องใช้เวลาไม่ต้องมันต้องใช้เวลา แต่ ลองสังเกต คนที่ถูกแบบนี้บ่อยๆมักมีเหตุ ให้เก็บเงินไม่อยู่ เพราะมันเป็นเงินร้อนทุกคน มันเป็นเงินร้อน แล้วทำยังไงอะ ทำยังไง แบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญ แบ่งส่วนหนึ่งให้พ่อให้แม่แต่แบ่งเยอะหน่อยอะ มันต้องแบ่งเยอะหน่อยมันต้องแบ่งเยอะจริงๆนะคะ คือ มันต้องแบ่งเยอะนะไม่ใช่คือแบบมันจะประมาณแค่30เราใช้เลยอ่ะมันจะเป็นประมาณนั้นเลยอ่ะ30-40เราใช้อ่ะที่เหลือคือต้อง ทำบุญในสิ่งที่เราอยากจะทำแล้วก็ให้พ่อให้แม่เราและที่เหลือเราใช้ประมาณแค่30อ่ะสังเกตเถอะว่า พอเราได้มามันจะมีเหตุให้ต้องใช้แล้วก็เก็บไม่อยู่ มันไม่มีทางที่จะรวยจากสิ่งนี้ได้นานๆแน่ๆนะคะ ต้องทำด้วยความไม่คาดหวังด้วยไหมคะใช่ต้องไม่คาดหวังนะบุญทุกอย่างต้องไม่คาดหวังใครขอพรกับพรหมเทวดาก็อย่าคาดหวังนะอันนี้บอกไว้เลยนะ แล้วอยากจะบอกว่าทุกอย่างมันมีกระแสค่ะมันมีกระแสพลังงานเหมือนอย่างไฟฟ้าอย่างเงี้ยเหมือนอย่างมือถืออย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่มีเครื่องรับอ่ะเราก็จะไม่รู้เลยว่ามันมีกระแสไฟฟ้าว่ามันมีกระแสแบบพลังงานใช่ไหมถ้าถึงได้บอกว่าทุกอย่างที่เราคุยกันอ่ะมันมีกระแสหมดเลยนะฉะนั้นน่ะเรื่องของเงิน หลายๆคนลองไปดูนะคนที่บอกว่าไม่เคยถูกเลยเล่นคณิตไม่ถูกเลยลองไปสังเกตดูสิ่งที่เราได้เราจะได้โอกาส เราจะได้โอกาสแล้วเราจะได้สิ่งใหม่ๆในชีวิตแล้วเราก็จะเจอคนที่เกื้อหนุนเรา เราจะได้ มันคือโอกาสอะแต่มันอยู่ที่ว่าเรามองเห็นมันหรือเปล่าลองไปสังเกตดูแต่เมื่อเขาให้โอกาสเรามาหน้าที่ของเราคือเราต้องลงมือทำมันคือ challenge น่ะ นะคะฉะนั้นลองไปสังเกตดู
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ